คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
บอกรถดิ
ระบบทำการ
บอกไป ไปตู้บนเลย
เสร็จสิ้น
มึงบอกทีไปเลเวลล่างดิอยู่ใกล้ดีอ่ะ
เห็นปะทีตู้ไอ้มามาแล้วนะได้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 
ครับ
บอกใครพาทีไป
มาตู้บนนะ
ตู้บน
ตู้บนใช่ไหม
ว่าไงครับ
บอกทีดิตู้บนกับไอ้จอนอ่ะจอนอ่ะ
อะอะไรนะครับ
มาละ
มาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
มาทำอะไร
คือเลเวลบนถูกไหมนะ
อ๋ออ๋อ
เมื่อกี้ใครบอกทีไปเลเวลล่าง
อ๋อครับ
ตู้บน
ไปครับ
เลเวลล่างตู้
เลเวลล่างมีตู้เดียว
อ๋อเฮียจะพาม
ตอนนี้คุยเลยไหม
ตู้บนแสดงว่าอยู่เลเวลบน
พี่โรนเรียกอะ
ได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหล
ครับว่ามาเลยทั้งสอง
ว่าไงครับ เรียกมา ครับแล้วยังไง
พี่คะหนูเข้าไปไม่ได้อะเข้าไปยังไง
ครับว่าไงครับ พูดเลย
ก็คือมีปากเสียงกันมาถูกไหมครับ KyoSuay หรือว่าไง
ไม่ฟังเหมือนก็อาจจะมีครับ
อาจจะมีเหมือนกันครับ
อืม อาจจะมีด้วย
ฮัลโหลเสื้อยืดเรียกอะไรอ่ะ
อาจจะมีทั้งคู่
เสื้อยืด
คือได้คุยกันมาคร่าวๆหรือเปล่าครับ หรือว่า
ไม่ได้คุยเลยครับเพิ่งมาเขาเรียกมา
ไม่คุยเลยครับเพิ่งมาเหมือนกันครับ
ก็คือลองคุยกันก่อนก็ได้ครับ
เออสภาครับแล้วแล้วแล้วเรื่องนี้ยังเคยยังไงครับ นี่
เอ่อตามข้อตกลงเลยครับสิบวัน
อ่าถ้ากรณีเรื่องเงินเดี๋ยว มันต้องเป็นวันตามนั้นครับแต่อันนี้ story ใหม่
ใช่ครับ
โอเคครับ
อ่า
เรียกมาครับว่าไงเลยเห็นเรียกมา
มีปากเสียงกันข้างใน airdrop ครับโดนด่าก่อนครับสภา แล้วพอด่ากันไปด่ามาตกลงว่าจะเล่นครับ ก็เลยเรียกมาสภาครับมาตี
ตกลงตอนไหนเอ่ย
อะไรนะครับ
ตตกลงตอนไหนครับ
เอาสงสัยจะไม่อยู่ใช่ไหมคุณไม่อยู่ใช่ไหมตรงนั้น
อยู่ครับอยู่ตลอดแล้วครับตกลงตอนไหนผมพูดกับคุณตอนไหนว่าจะตีกับคุณ
นี่ครับหัวแดงครับเป็นคนพูดมึงจะเล่นเปล่ามึงจะเล่นเปล่ามึงจะเล่นเปล่าก็มาสภาดิ
อ๋อ
ก็ได้ครับไปครับ
ครับ
แต่แต่ผมบอกเลยนะครับ เรื่องที่บัฟก่อนอ่ะ มันไม่ได้มาจากการว่าอยู่ดีผมอยากบัฟนะครับ เพราะคุณใช้ตัวบัฟก่อน
อันนี้อันนี้ผมถามนะว่าคุณรู้ว่ารู้ว่าตัวบั๊กแต่เอามายังเล่นต่อครับ
ไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ได้ไงโดนอีโมโดนอีโมตั้งหลายรอบมาครับ
ไม่ไม่
ได้ยินครับ
คือไม่ไม่คือผมจะบอกว่า
ไอ้ไอ้คำว่า ไม่ได้ยินมันอ้างไม่ได้นะคือก่อนเล่นคุณต้องเช็คตัวบั๊กหรือเปล่า
ก็ผมไม่ยินได้ไม่ได้ยินนะครับ
แล้ว ตรงนี้ครับไม่ไม่เบิร์นพอ
อะไรคือไม่ได้ยินเอ่ย
ครับ
อ่ามี
ใครคนไหนครับคนไหนตัวบั๊กพูดเลยครับ
เอ่อผู้หญิงข้างหลังอะครับที่ที่ไม่แว่นแดงอะครับ
เช็คทั้งคู่แหละครับ
ตัวบั๊กครับ
ครับ
ก็แทงให้ดู
ถ้าไม่บั๊กอะครับ
ต่างคนต่างสั่งหลักฐานให้สภาไหมครับเพราะเถียงไปก็น่าจะไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงครับอ่ะ
ผม
เอางี้
ผมมีหลักฐานครับผมมีหลัก
ขออนุญาตครับขออนุญาตพูด กรณีตัวบั๊กมันเกี่ยวกับประเทศครับอันนี้ถ้าสงสัยหรืออะไรกด ticket มาเลย
ก็ค่อยไปประเทศใช่ไหมครับแต่ตีเอาตรงนี้ก่อนครับ
ครับ แต่ตรงนี้มันมีเรื่องอะไรกันใน airdrop ครับ
ปากเสียงครับโดนด่าก่อน แล้วลิงลมขึ้นครับเลยด่ากลับหลังจากนั้นก็ตกลงกันว่าจะตีกันครับ
ด่าด่าว่าด่าด่าว่าอะไรบ้างครับด่าว่าอะไรบ้าง
พูดกับหัวแดง โอ้หัวแดงด่ามาเละเลยครับแล้วหัวแดงหัวแดงตอนแรกเหมือนเพื่อนผมว่าหัวแดงก็พูดดีนะไปไปมามีคนนึงปะแป้งอะครับตัวคอไฟอะครับเดินมาตะโกนตะคอกด่าเพื่อนผม แล้วก็ด่าเลยเลยครับ
ผม
แล้วก็บอกว่ามึงจะเล่นไหมใช่ไหมครับหัวแดงพูด ผมก็บอกมามึงมาสภา แล้วผมก็เรียกมาสภาเลยครับ
ว้าเพิ่งขึ้นแก๊งใหม่ด้วย
อ่ะเดี๋ยวผมฟังผมบ้างนะครับ
ได้ครับ
จบหรือยัง
จบจบแล้วครับ
อ่ะโอเคครับ เรื่องการบัฟเนี่ยบัฟจริงครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ตามที่ผมบอกว่ามันมาจากเกิดการบัฟก่อนตัวบัฟเรียกแล้วก็ไม่หยุด อะไรก็ไม่หยุดไม่มีการเช็คตัวด้วย ตั้งใจใช้บัฟอย่างเห็นได้ชัด แล้วต่อหลังจากนั้นครับ ก็คือมีปากเสียงกัน แต่พวกคุณก็บัฟมันนี่ครับ รู้สึกว่าจะบัฟผิดด้วยนะ รู้ตัวไม่ใช่เหรอครับ หรือจะให้ผมพูด
บัฟผิด
เยอะครับ
ผมเหรอครับ
ทุกคนไม่ไม่ใช่คนหรอกอาจเป็นคนในแก๊งคุณอ่ะใช่
คนในแก๊งอะครับ
อืม
ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
น่าจำได้นะ
คือตีกันทั้งคู่ครับสภา
ไม่ครับ ผมผมว่ามันก็เกินขอบเขตไปหน่อยครับคุณบัฟผู้หญิงแล้วคุณไปบูลลี่เขาอ่ะมันควรแล้วเหรอครับ
สู้ๆ ครับ
บูลลี่ว่าอะไรเหรอครับ
เจ
คุณแน่ใจเหรอครับผม
เจเจพูดเลยได้
เอาสุดนะ
ได้ครับได้
บอกว่าอย่ามาเข้าใกล้อีแว่นแดงนี่นะ เดี๋ยวเรางวงฟาด งวงนี่หมายถึงอะไรหรอ
แล้วก็มีคนได้ยินคำว่าอีอ้วนและมีหลักฐานอย่างชัดเจนครับ
อืม มีหลักฐานหมดครับ
อืม
อีอ้วนกับช้างน้ำอ่ะ
อันไหนผิดก็ไปตามผิดเลยครับ ให้คนตัดสินตัดสินเลยครับ
ไปด่าคนอื่นเขาอย่างนั้นมันถูกเหรอครับ
คือตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าใครด่าครับ
อ๋อเป็นหัวแก๊งอยู่ดีตอนนี้ก็ควบคุมไม่ได้เฉยเลย
ใช่ครับ คือตอนมันด่าครับ ผมก็ไม่รู้ว่าใครด่าไปบ้างไงคำไหนบ้าง ผมไม่ได้ยินเสียงใครด่าเลยไง
อ๋อ แต่ลุกขึ้นมาคือลั่นได้เลย
อะไรนะครับ
ลุกขึ้นมาก็ลั่นเลย เพราะว่าไม่รู้ใครด่าแต่อยู่ดีคุณลุกขึ้นมาคุณก็ลั่นด่าเลย
ผมหมายถึงว่าคนในแก๊งผมไม่รู้เลยครับว่าใครด่าไปบ้าง
ครับเอ็กเจนครับ
เออผมก็เลยบอกไงครับว่า มันไอตรงนี้สรุปแล้วแม่งใครผิดกันแน่ครับเนี่ย
คือผมว่าถ้าเราคุยกันดีๆอะครับ มันก็จบกว่าถูกไหม ถ้าสมมติอะคุณบอกว่าตัวผมมีตัวบั๊กเพื่อนผมก็ได้บอกผมมานะ
เอาหลักฐานไหมครับ
ว่าก็เดิน ก็เดินคุดี
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมบอกให้ เอาหลักฐานไหมครับ ว่าผมพูดดีกับพวกคุณแล้ว เอาหลักฐานไหม
เอาก็ได้ส่งให้คนตัดสินใจเลยครับ
ผมย้ำ เออ
เอาตั้งแต่ต้นนะครับว่าใครเป็นคนพูดไม่ดีก่อน
ผมก็พูดอยู่ว่าผมมาบอกพวกคุณอ่ะสองสามคนที่ตัวบั๊กอะครับว่าพูดดีๆแล้วว่าตัวบั๊กคุณไม่มีการหยุดเล่นเลย
อืม
แล้วคุณก็ยังมาโวยวายด้วยซ้ำว่าฝั่งผมตัวบั๊กแล้วคุณก็
เท่าที่เพื่อนผมบอกมาคือ
เช็คหมด
ตอนพูดดีเพื่อนผมก็ตอบดีๆไปครับ แต่มีฝั่งคุณคนนึงมั้งครับ ตัวลำโพงครับตัวลำโพงวิ่งเข้ามาตะโกนด่าเพื่อนผมเลย คือถ้าคุณคุยดีๆเพื่อนผมคุยดีมันก็จบแล้วครับ แต่มันมีคนที่เสียงดังๆเข้ามาแทรกใครจะได้ยินครับเวลาคุยกันไม่มีถูกไหม
ก็ก่อนหน้านั้นครับ คุณไม่หยุดผมเป็นคนเริ่มแหละครับ เพราะว่าคุณไม่หยุดที่ผมตะโกนนะครับ
ไม่แต่ว่า เออพูดตั้งแต่ไฟยังไม่จบเลยนะ ที่บอกว่าตัวบั๊กอะพูดแบบพูดดีๆตั้งแต่ไฟยังไม่จบจนจนเล่นจบ
ใช่ พูด ผม
ใช่
ผมไม่ได้
ผม
ที่หลำพูดอะได้ยินหลำพูดยังถามอยู่เลยว่า
ว่า ถ้าคุณจะบอกเรื่อง
มีคนตัวบั๊กเหรอ
อาหลักฐานะผมบอกให้ได้เลยครับว่าผมมีเพราะผมคุยดีก่อน แล้วผมก็เป็นคนเริ่มที่ตะโกนบอกคุณว่าให้คุณหยุดเล่นครับ
อสภาครับ ตอนนี้เสียงประเทศปกติไหมครับ ช่วงนี้
ปกติครับ
ช่วงก่อนหน้านี้ไม่ปกติครับ
ก่อนหน้านี้ตอนเล่น airdrop ไม่
ปกติถูกไหมครับ ไม่กระตุกไม่อะไรเลยใช่ไหมบอกก็ใช้ได้ถูกไหมครับ
หลังจากนี้ครับ แต่ก่อนหน้านี้มีกระตุกบ้างครับ
ใช่
นั่นแหละครับ อาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่ได้ยิน
คือคือผมจะบอกว่าตอนที่มีมีคนใส่แว่นขาวอะเนาะตัวบั๊กอะไรเงี้ยเขาเขาแล้วผมแทงเขาตายแล้วเขาเด้งตัวเด้งมาตีหัวผมใช่ไหมผมก็เกิด แล้วผมก็วิ่งไป
คนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่วิ่งไปบอกเขาว่าอะโหลครับ ตัวบั๊กนะครับวัยรุ่น อ่ะซึ่งก็มีคนเด้งสวนว่าตัวบั๊กไรวัยรุ่น อ่ะก็เหมือนเขารับรับรู้แล้ว
ตอบตอบตอบหน่อย
ใช่
เลยเอ่ย
ก็เหมือนก็เหมือนว่าได้ได้ยินแล้วถูกไหมครับ เพราะว่าเขาก็ตอบโต้
คน คนไหนตอบคนไหนตอบไป
คุณจำเสียงได้ป่ะครับ
จำเสียงเหรอแป๊บนึงนะผมดูแป๊บนึง
คนพูดดีกว่าใครพูดอ่ะอ่ะคนพูดน่าจะรู้ตัวดีกว่า
เผื่อคนพูดไม่พูดครับ ก็ถ้ามีหลักฐานที่ชี้ตัวได้ก็ชี้เลยครับ จะได้บอก
น้องคนในแก๊งคุณพูดน่าจะรู้อยู่แล้วนี่เนาะมีสามสิบคน
คุยถูก
อ้าวก็คือคนตัวบั๊กไม่ได้พูดเหรอครับแล้วถ้าเกิดนตัว
คือต้องบอกว่าเสียงมันมีปัญหาครับ
ไม่ได้
บางคนมันก็ไม่ได้ยินบางคนมันก็ได้ยินครับ
อืมอืมอืมแล้วมันมีมันมีเหตุการณ์ตอนที่เราเล่น airdrop เสร็จจำได้ไหมที่ว่าผมยังไม่เก็บแล้วเราก็บอกคุณอะไรเงี้ยตอนตัวบั๊กจำได้ไหม
เอ้ยได้ยินเปล่าเบิร์น
ไม่ถามคุณเนี่ยคุณหัวหน้าแก๊งอ่ะเพราะว่าก็ยืนอยู่กับผมปะใช่ไหม
ไม่ยืนครับ ผมนอนสาหัสอยู่ครับ มีไอเบิร์นได้ยิน
อ๋อ ก็ก็ก็งั้นก็น่าจะเป็นคนที่ตัวบั๊กสองคนได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมได้ยินผมไหมเพราะว่าผมถามน้องผมแล้วได้ยินกันทุกคนเลย เสียงอะได้ยินกันทุกคนเลย
ใช่แล้วไม่งั้นจะด่ากันสวนกันไปกันมาได้ไงครับ ถ้าไม่ได้ยินผมก็เลยงง
ขอใหม่ได้ไหมครับ ผมไม่ได้ยินอ่ะเมื่อกี้
ไม่ตอนนี้ดีแล้วนะครับ
ไม่คือ ขอสักครู่นะครับ คือ
เบิร์นเขาถามว่าตอนมึง
ประเทศดับหรือหูดับ เรารู้กันได้ยังไงครับว่ามีการบัฟกันเกิดขึ้น
ใช่
ใช่ไงครับผมก็เลยงงว่า อันเนี้ยมันพูดกันไปกันมาผมงงว่ารับผิดชอบกันตรงไปตรงมาดีกว่าครับ
ไอเบิร์น
ผมอะ
มึงได้ยินไหม
ไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนด้วยซ้
ตอขาพูดอะ
ผมได้ยินครับแต่มันเบาครับ แต่มันมีคน
เอ้า
มาตะโกนด่าครับ
ไม่ไม่คือคืออ่ะถ้าถ้าถ้าพูดตามหลักฐานคือ ผมมาบอกน้องๆเงียบหมดทุกคนละแล้วผมอ่ะก็พูดกับคุณสองคนอ่ะว่าเออตัวบั๊กเรายังไงต่อจะเอาไงอะไรเงี้ยซึ่งคุณก็ไม่ตอบผมเลย
แป๊บนึงนะพี่ผมขอโต้โต้อย่างหนึ่งพี่เงียบอะไรพี่ก่อนก่อนผมตีกับเพื่อนพี่เพื่อนพี่ตะโกนตาย
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ดิ
ตอนตอนวงบีบเสร็จแล้วอะครับใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนที่เอาวงเสร็จแล้ว
ครับ
วงวงวงไม่ฟังฟังก่อนฟังก่อนคือ
ครับผม
ทุกคนคุณตายหมดแล้ว แล้วเหลือ
เอางี้ครับเอางี้ผมเข้าใจแล้วที่คุณจะสื่อก็คือเพื่อนผมมันบอกมาว่า
ตัว
ตอนที่คุณคุยกับมันอ่ะมันได้ยิน แต่มันเบาเพราะมันมีคนวิ่งเข้ามาตะโกน
ไม่คือผมจะบอกว่าผมบอกทุกคนเงียบแล้วไง แล้วผมก็ถามก่อนใช่ฟังก่อนฟังก่อนฟังผมพูดก่อน เพราะว่าผมมาถามย้ำมาก ตอนแรกอันแน่นอน ผมยอมรับว่ามันมีก็พูดมีปากมีเสียงกันถูกไหมคนที่อยู่อ่ะ
มาแล้วลุงเสียงดัง
อ่า ผมก็บอกทุกคนหยุด แล้วผมก็ถามพอถามปุ๊บเงียบทั้งสองคนเลย เป็นไปไม่ได้ที่จะเงียบแบบเป็นไปเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ได้ยินทั้งสองคนอ่ะเพราะว่าผมถามน้องผมแล้วว่าได้ยินหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าได้ยิน ก็ยังยังยังตัวบั๊กแล้วก็มาแทงกันแทงผมอีกอะไรเงี้ยแทงเพื่อนๆ
ผมเหรอครับ ผมแทงเหรอครับ
คนที่บั๊กครับคนที่บั๊กคนที่ตัวบั๊ก
อ่ะแล้วแล้วยังไงต่อครับ แล้วยังไงต่อ
อืมก็ไม่ผมอธิบายให้ฟังถามนายกเลยยังไงต่อ
นั่นมันเป็นเรื่องของ มันไม่เกี่ยวกับ story ใช่ไหมครับนายก
เกี่ยวกับ story ไหม
ที่จะได้ตีกัน
ถ้าพูดตามตรงนะ เกี่ยวกับตีไม่ตีตรงนี้ อันนี้ยังไม่ได้ confirm แต่ว่ากลับกันทำไมถึงตัว bug และยังไปเล่นต่อครับ ผมขอถามเพิ่มหน่อยได้ห
เพื่อนผมไม่รู้ครับ แล้วฝั่งนู้นก็ตัวบั๊กเหมือนกัน
เอ่อใครพอบอกได้ไหมครับพอบอกได้ไหม
ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งหลักฐานเขาก่อนเขาเขาบอกคิดว่าเรา
ส่งหลักฐานทิ้งไว้ใน ticket ให้ผมก็ได้
อ่าไอ้เรื่อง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 ตัวบั๊กอะต่างคนต่างส่งหลักฐานดีกว่าครับ
เดี๋ยวคุย story ดีกว่า
ของมิเกล
ส่งไปเลยครับ
ของมิเกล
เพราะเดี๋ยวตัว bug ยังไงเดี๋ยว
คนไหนครับผู้หญิงอาชี้เลยที่บอกตัวบั๊กคนไหน
ไม่ก็ต่างคนต่างส่งหลักฐานไงครับ
เรื่อง
เดี๋ยวส่งหลักฐานไปเลยครับ
อ๋อได้ครับได้
ยังตายอยู่เลยที่ไอมอนจะชุบอ่ะ
ก่อนหน้านั้นนะครับ มีคนแทงไปแล้วไม่ตาย แล้วคนที่แทงคุณก็วิ่งหนี
ไม่ครับ อันนี้ตอนตอนกำลังเล่นอยู่นะครับ ตั้งแต่ต้น fight เลยครับ
เอางี้เดี๋ยวส่งหลักฐานไปเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวเขาส่งมาเจ๊ไอ้นี่ไปง่ายกว่า
ก็ส่ง ticket มาให้หมดเลยครับ ทุกทุกการที่พูดมาว่าตัว bug หรือว่าคำด่าหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ
ก็เดี๋ยวเราส่งเรื่องที่เขาบูลลี่ด้วยก็ได้อันนี้ก็ส่งไปเลย
กด ticket แล้วส่งมาไว้เลยครับ
ได้ครับได้
เออนายกสอบถามได้ไหมครับบูลลี่นี่โดนอะไรเหรอครับ
ครับผม
โดนโทษยังไงบ้างครับ
ถ้ามันหนักมาก ๆ ใบส้มถึงขั้นใบแดงครับ
อันนี้ถือว่าหนักไหมครับ
คำไหนครับ
ในเคสไหนอะส่งส่งมาให้หน่อยได้ไหม
ถามนายกครับถามนายก
ที่บอกว่า อย่าเข้าใกล้อีอีแว่นแดงนี่เดี๋ยวเอางวงฟาดเนี่ยครับ
มันมันคำบูลลี่ยังไงเหรอครับ ไม่คือบูลลี่ครับ
อันนี้
อ้วนด้วยค่ะ
อ่ะแล้วมันแล้วมันหมายความว่าอะไรครับถ้างั้น
หมายความว่าไงที่พูดอ่ะ
อ่าแล้วมันหมายความว่าอะไร
หมายความว่าที่พูดอ่ะหมายความว่า
อธิบายได้ไหม
คนรู้คุณก็ต้องรู้ความหมายเดี๋ยวคุณหมายถึงอะไร
ครับเขาเขาบอกว่าเสียงเสียงอ้วนนะครับที่ผม
เออมีด่าว่าอีอ้วนด้วยไม่ใช่หรอ
ไอ้ก็คุณคุณพูดอ่ะ
อ้วนครับ
อ่า
นะ
อ๋อเขาเดินมาใกล้ๆหน้านี่ค่ะไม่มีคุณอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ
คืออะไรครับและไอ้งวงช้างคุณหมายถึงอะไรที่คุณพูดอ่ะ
สภาถ้าเขาถ้าเขามีหลักฐานให้เขายื่นสภาแล้วสภาก็ตัดสินเลยครับ
งวงช้างก็เหมือนก้านกล้วย
เอาตามที่สภาตัดสินแล้วกันครับ
คือการกล้วยครับ
ชัด
แผ่ไปเรื่อยครับ
โอ้โหคุณลูกผู้ชายปะเนี่ยคุณด่าผู้หญิงอ่ะเป็นอะไร
เบาๆหน่อยครับเบาๆหน่อยแล้วงวงช้างคืออะไรครับผมเข้าใจแบบ
ก็เหมือนที่ผู้หญิงด่าผู้ชายครับอย่างนี้ลูกผู้หญิงไหมครับที่ผู้หญิงด่าผู้ชาย
แล้วบูลลี่หรือเปล่าครับได้บูลลี่ไหม
บูลลี่อะไรครับ
มีอะไรในมุมมองของเพื่อนผมมันไม่ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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 
โอเคค่ะ
เดี๋ยวฟังฟังฟังนายกดีกว่าเสียงไปไม่ได้อะไร
แน่งเสือกอยากเท่าเทียมเฉย
สรุปจะเอายังไงครับเนี่ย
นายก
เอางี้ครับสภาคือคำไหนที่สภามองว่าบูลลี่ก็ตัดสินตามผิดว่าตามผิดเลยครับขอได้คุยได้ตีก่อนนะครับผิดก็ว่าไปตามผิดที่ส่งไปเลย
ตอนนี้อยากตีแล้ว
อยากตี บอลแล้วฉากสุดท้ายอ่ะ
อะไรอะอะไรนะ
ผมแค่สงสัยที่ที่เขาบอกว่ากับกับแก๊งใหญ่ยังไปยกมือไหว้อยู่เลยอ่ะใครอ่ะใครได้ยินอ่ะ
เอาเอามาจากไหนล่ะครับอันนี้
เออผมสงสัยเฉยครับ
บอกว่าเห็นน่ะเห็น
จากไหนครับอันนี้
เออ
ผมเป็นคนพูดเองครับ
ไม่เห็นจากไหนครับเห็นพูดเขา
เอาเอามาจากไหนครับ
อันนี้คืออยากรู้ใช่ไหมครับ
ก็อยากรู้ไงครับ
อยากรู้ก็อยากรู้ครับไหน
ไม่
สภาครับผมจำเป็นต้องตอบไหมครับมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ story เลยครับ
คุณรู้นี่อ่ะก็คุณรู้นี่ว่าผม
แต่คุณก็
ต้องรู้ดิ
คำด่าบัฟไม่ใช่เหรอ
ถ้าถามผมไม่ผมตอบให้ได้ดิครับไม่อยากตอบผมก็ไม่ตอบ
คุณพูดไปแล้วคุณต้องรู้คำตอบสิครับ
อยากรู้
คืออะไรครับเนี่ย
ครับอยากตอบเดี๋ยวตอบเอง
อ๋อนั่นก็ไปดูจากที่อื่นมา
อันนี้คือแค่คุณอยากรู้ไม่ใช่เหรอครับมันไม่ได้มีผลกับการที่ผมต้องตอบนี่
มีผลสิครับคุณรู้คุณอ่ะคุณรู้จากไหนว่าผมยกมือไหว้ใครผมไปคุยกับใคร
มีผลอะไรเหรอครับ
มีผลนะครับ
รู้สึกว่าคุณหรือแค่หรือผม
ผมไม่พอใจไงครับว่าผมอ่ะแล้วคุณอยู่คุณรู้ได้ไงครับคุณ
ไม่พอใจต่อไปครับ
ได้เหรอครับ
ได้สิครับตรงไหนมันไม่ได้
ก็ ticket เหมือนกันครับเดี๋ยวก็รู้ว่าได้
คือมันเป็นคำด่าครับมันไม่ได้ตรงไหน
ด่าเลยผม
ด่าอะไรครับคุณบอกว่าเห็นไปไหว้แก
ผมไม่เคยยกมือไหว้ใครหรือเปล่าหรืออะไรคุณเห็นจากไหนอะไรยังไง
แสดงว่าผมมั่วไงครับ
อุ้ยคุณจะมาอยู่ดีๆพูดว่ามั่วได้ไงครับเนี่ย
คุณบอกว่าคุณไม่เคยผมก็แสดงว่าผมด่ามั่วดิ
แต่งเรื่องก็ได้หรือเปล่าครับ
แต่งเรื่องก็ได้หรือเปล่า
โอ้โหแต่งไปตุกตานะครับ
สองคำก็ ticket
คือจะ
แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่
ไปคุยกับนายกเองละกัน
ผมอยากรู้
ไม่ครับ
แก๊งใหญ่ที่ผมต้องไหว้แก๊งไหน
แป๊บแป๊บแป๊บไอเรื่องตรงนี้เอางี้ก็องเลยเรื่องบงเรื่องใบหรือเรื่องอะไรที่มันแบบแปลกๆอ่ะกด ticket มาให้หมดเลยครับเรามาเคลียร์เรื่องตรงนี้แล้วกันคุยตรงนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยว
เคลียร์
ส่วนเรื่องมากกว่านั้นถ้ามันไม่สบายใจหรือว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนายกหรืออ้วนนี่แหละไปคุยด้วยอีกทีหนึ่งโอเคไหมครับเคลียร์
เอางี้นะครับสภาผมพูดตรงผมเล่นได้ไม่ติดหรอกครับถ้าเขา fair play พอ
อือฮึ
นายกแค่เห็นแค่นี้มันตั้งแต่รอบที่เล่นร้านแล้วครับเขาเอาตัวบั๊กมาเล่น
เขาไม่เคยเช็คตัว buff ก่อนเล่นตัวตัว bug ก่อนเล่น fight เลยค่ะเข้า airdrop มาก็ไม่เช็คเล่นเล่นร้านเมื่อวานก็ไม่เช็ควันนู้นก็ไม่เช็ค
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาผมไม่รู้เรื่องเลยครับนายก
ไม่หลงเงียบเลยก็ที่ผมพูดไงครับว่าถ้าเขา fair play ตั้งแต่แรกอ่ะผมไม่ซีเรียสหรอกครับแค่ตีอ่ะมันก็จบไปแต่คุณเริ่มมาอยู่ดีก็เล่นตัว bug รอบก่อนก็ตัว bug คราวนี้มาบูลลี่ผู้หญิงอีกแล้วคิดว่ามันจะสนุกตรงไหนครับนายกมันก็สงครามไปอยู่ดีแหละครับ
คือไม่มีใครอยากเอาตัว bug เข้าไปเล่น airdrop เพื่อชนะหรอกครับมีแต่ความคิดของคนที่แบบไม่ปกติ
แต่ผมไม่แต่ผมก็ไม่ได้เอาตัว bug ไปเล่นร้านนะครับอย่างเห็นได้ชัดอ่ะ
แล้วใครจะรู้ล่ะครับว่ามัน bug
โอ้โห
เขาเช็คกันหมดแล้วครับเล่น
เอางี้ครับคุยตรงนี้ก่อนดีกว่าเรื่องนั้นคุณไม่พอใจหรือคุณยังสงสัยอะไรก็ ticket
ก็ใช่ครับผมก็เลยบอกว่าผมไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าจะให้เล่นอ่ะ
เหมือนไม่กล้าเลย
ให้สภาคุยครับรอนานแล้วครับ
อันนี้คุยเรื่องเรื่อง story ก็ได้มา
ยังไงครับคุณเรียกมาคุณยังไงแล้วคุณเรียกมาเอาเลย
ก็มีปากเสียงกันทั้งใน airdrop อะครับตามที่พวกคุณยอมรับก่อนหน้านี้ก็จะตีครับ
ยังไงต่อครับเสนอมาเลยเสนอมาครับ
เสนอเลยครับให้คุณเสนอเลยครับผม
คุณเรียกมาคุณเสนอสิคุณเสนอสิ
หนึ่งแสน
ใจเย็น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 
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นไหมครับหนึ่งแสน
ไม่ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยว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 คุยเองเดี๋ยวคุยเองคือกี่ไอ้กี่ใบนะครับกี่ใบนะ
คุยหัวด้วย
กี่ใบนะกี่ใบนะ
ให้ผมเสนอใช่ไหมครับ
ไม่ก็ก็ก็เห็นเรียกมานี่ผมก็อยากรู้ว่าจะเล่นกี่ใบไม่คือบอกมาก่อนดิว่าอยากเล่นกี่ใบก็จะได้จะได้ตอบรับไงตอบรับหรือไม่ตอบรับมันก็เรื่อง
ถ้าไม่ตอบรับคือไม่ตีเหรอหรือจะคุยกันต่อยังไง
ห้าสิบใบไหมห้าสิบใบ
ห้าเออพอครับห้าใบห้าใบพอ
ตลกจัดตลกจัดเลยเว้ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเงียบเงียบเงียบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แหลมอีกแล้วแหลมอีก
ครับหรอครับเบาเบาเบาหน่อยครับเบาหน่อยครับลง
แป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึง
คือแหลมครับ
คือเรียกผมมาเล่นห้าใบ
อืมอืมอืมใช่
แล้วเดิมพันเท่าไหร่นะเดิมพันเท่าไหร่
แสนหนึ่งพอครับ
ห้าใบ
ขำไหมขำไหมฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋ออ๋อโอเคโอเคแล้วผมเป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยผมผู้ผู้ถูกเรียกมาเนี่ยผมผมเลือกได้ไหมครับสภา
คนคนผู้ถูกกระทำโดนเรียกเหรอ
อ้าวไม่ผมผมถูกผมผมถูกกระทำเนี่ยคุณเรียกผมมาไม่ใช่เหรอ
ถูกกระทำ
คุณเรียกผมมานะผมไม่ได้เรียกคุณ
ไม่ไม่เอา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 หัวพูดดีกว่าผมว่าคนเดียวพูดดีกว่า
ผมถูกกระทำผมเลยเรียกมาคุยครับ
เอาแล้วคุณเรียกคุณเรียกผมมานี่ถูกไหมแสดงว่าคุณก็พร้อมพอตัวนี่ใช่ปะ
ก็พอตัวอยู่ครับ
เออพอตัวเล่นห้าใบ
ก็นั่นแหละครับพอตัวของผมคือห้าใบพอตัวของคนเราไม่เท่ากันครับ
เอาอย่าลืม ticket นะครับ
เอางี้ได้ไหมครับถ้ายังไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรกันน่ะผมจะตัดแล้วนะแล้วผมจะยื่นใบให้พวกคุณเองแล้วนะครับ
อุ้ย
ได้ครับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งยื่นอย่าเพิ่งยื่นครับอันนี้คุยกันก่อนเอาไงครับว่าคุณสูงส่งคุณอยาก
ผมว่าผมว่าสามสิบใบดีกว่าสามสิบใบ
เยอะไปครับ
เอ้า
ห้าถึงสิบใบนั่นคือพอดีแล้วครับ
อะไรวะมึงกะอุ้มมันกะแล้วชนะปุ๊บแล้ว
สำหรับแก๊งเทียโกใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้มเลย
อ๋อผมเพิ่งรู้นะเทียโกเล่นห้า
ต้องบอกก่อนว่าขึ้นขึ้นมาสองวันนะครับ
ห้าใบสิบใบ
พอตัวแต่ไม่พอมือครับ
ก็โดน
อ่าครับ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 ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าผมมาเพิ่งมาเล่น story
ขออนุญาตนะเดลเลียน
เหมือนเหมือนกันนะ
ตอนนี้อ่ะเราจะพูดว่าผมเพิ่งขึ้นอะไรไม่ได้นะครับ เพราะเราเป็นคนเรียกเขามา
อ๋อ
ใช่ครับใช่
อ๋อผมขึ้นนานแล้วครับอ่าอ่าห้าใบครับ
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆ อย่ากลับคำสิ
ห้าใบ
หัวหน้าแก๊งเอาแน่วแน่แน่วแน่
แน่วแน่ห้าใบ
เอาสักอย่างเอาสักอย่าง
ห้าใบห้า
เท่าอกเท่าอกพี่เต็มไม่เท่าไหร่วะ
ก็เนี่ยแน่วแน่ห้าใบ
อ่ะ
Yes
อันนี้คือพวกคุณพวกคุณถูกกระทำไม่ใช่หรอ ไม่หมั่นไส้เหรอครับห้าใบเนี่ย
ผมผมว่า
เอาหน่อยไหม
ผมว่าสักสักห้าสิบใบอ่ะผมว่า
เยอะไป
น่าจะมันกว่า
เยอะไปครับ
กับแก๊งเทียโกอ่ะนะ
รถรถรถ
ห้าใบ
เทียโกขั้นต่ำสี่สิบเอ็ดใบเลยครับได้อ่านหรือเปล่าเนี่ย
กี่ใบนะสิบเอ็ดใบเหรอครับ
งั้นก็สิบเอ็ดใบสิบเอ็ดใบก็ได้
สิบเอ็ดใบครับ
เอางี้ครับอ่ะ
สิบเอ็ดใบ
ไม่ไม่เอาหัวหน้าแก๊งดีกว่า
ถ้ปัญหาเยอะเอางี้ครับ ปัญหาเยอะเดี๋ยวจะเถียงกันเยอะเออเอางี้ถ้ายังทะเลาะกันอยู่หรือว่าอะไรอ่ะ เรื่องมีปากเสียงผมให้อ่ะ เอางี้ยี่สิบใบสองล้านครับแค่นี้เลย ถ้ายังมีปากเสียงหรือเถียงกันอีก
ลดอีกนิดนึงได้ไหมครับสักห้า
เออไม่ลดแล้วครับยี่สิบใบสองล้านแค่นี้เลยครับ
สิบห้าครับ KyoSuay สิบห้าไหมครับหรือจะเอายี่สิบ
ผมตามสภาครับสภาว่าไงก็
สภา ตัดสินแค่นี้ครับยี่สิบใบสองล้าน
เริ่มตอนไหนครับเริ่มตอนไหน
จะเล่นไม่เล่นก็เรื่องของคุณเลยครับ
เริ่มตอนไหนครับเอ้ยเริ่มตอนไหนตอนนี้เลยไหมครับ หลังคุยนี่จบนี่เลยสักห้าทุ่ม
เดี๋ยวจะเอาตามกฎสภาไหมครับ
อย่าอย่าเล่นตอน
ตาม กฎสภาคือคือยังไงบ้างครับตามกฎสภา
สภา
มันแบบยังไงบ้างพอบอกได้ไหมครับผมอยากรู้
อันนี้คือ
อ่ะเอางี้ตามกฎสภาเลยครับ
ไม่ผมอยากรู้ว่าตามกฎสภาคืออะไรบ้างไง
เหมือนกัน
ผมผมเพิ่งมาเล่น story เนี่ยครั้งแรกเพิ่งรู้ด้วยว่าเทียโกเล่นห้าใบสิบใบผมผมเพิ่งรู้จริง
first time เลย
เอางี้ดีกว่า ถ้า ถ้ายังพร้อมเล่นกันตอนนี้ เอางี้ เอาง่ายๆเลย ผมตัดตัดปัญหาให้พวกคุณทั้งคู่เลยครับ ยี่สิบใบสอง M อีกสิบห้านาทีประกาศ cooldown ครับแค่นั้น
เอาไปแยกย้าย
Yes yes
Yes yes yes
ว้าย
เดิมพัน
พี่เลพี่เลรถติดได้แล้วนะพี่
น่าจะคุยกันอีกยาวอ่ะ
บอสบอสแป๊บนึงนะ
ตัดให้แค่นี้เลย
กินเดิมพันวางตอนไหนครับ
อะไรนะ
นะครับมี
ก็สภาครับสมมุติว่า
ครับ
ใน fight อะมีตัว bug นี่เราต้องทำไงครับ
เออใน fight มีตัว bug ถ้าตั้งแต่เริ่มเขาไม่ยอมเช็คตอมอเลยครับ ถ้าถ้าเขาเช็คแล้วตอมอเลย ถ้ายังเป็นตัว bug แต่ถ้ายังเลือกที่จะมาเล่นอยู่
แสดงว่าผิดใช่ไหมครับหูดับ
แต่หลังรีเที่ยงคืนอ่ะตัว bug มันจะหายแล้วนะครับ
โอเคโอเค
มันจะไม่มีตัว bug แล้วอันนี้ผมแจ้งก่อน
อ๋อคือตอนหลังรีเที่ยงคืนคือ
โอ้ครับขอ
ไม่มีตัว bug
มีเรื่องตัว bug โอเคครับ
ใช่ใช่ครับแต่ถ้าตอนนี้มัน
ไป
ชิวๆจ้ะ
อาจจะไม่ร้อยอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้แบงค์
ก็ก็เช็คก็ได้ครับ
สามคันที่คือไปเอาไง
ก็เช็คก็ได้
ไอ้แทนไปกับพี่ไหมแทน
ทำไมไม่ให้แจ้งใบ
อะไรนะพี่เกียว
มากับพี่มากับพี่
เฮ้ยทำไมไม่ให้แจ้ง
มันแจ้งไม่ได้เหรอ
ไม่เรื่อง เรื่องใบมันอยู่ที่นายกมาลงเราคุยไม่ได้อะถูกปะถ้าเราแจ้งไปแล้วเขาไม่ทำอะไรอะ
ไม่เมื่อกี้เรื่องที่เขาถามเรื่องเวลาจะเล่นเลยไหมทำไมไม่รอให้จัดการเรื่องใบให้เสร็จก่อน
เออไป
ไม่
ให้มันงอมไป
คือเขาเขาตัดสินมาแล้วอ่ะ
ยกเองนะ
ตัดสินเอง
ผมไม่รู้อะ
เขาตัดสินเอง
พูดไม่ได้แล้วอ่ะ
อืมอืมอืมโอเค
ไม่ก็เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเดี๋ยวน่าจะเคลียร์ไป
เออเล่น เล่น
ไอ้ใครไม่มีรถอ่ะไปหารถก่อนตอนนี้
มัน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 
แล้วใครมีแล้วอ่ะใครมีรถแล้วไปเซ็ตของเลเวลบน
ไม่คือผมไม่มีรถไม่มีตังค์
ลูกป้าลูกป้าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหน้า
ไอ้ลูก้าทันป่ะลูก้าทันป่ะมันอีกสิบห้านาทีประกาศเหรอ
เอา จี ที โอ
ต้องเขาสนใจสิบห้า
อีกกี่นาทีอีกกี่นาทีประกาศนะ
สงสารพี่ไปด้วย
ลูก้าทันไหมอะเอาลูก้าเข้าทันป่ะ
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วมันไม่ไม่ทันตั้งแต่คุยแล้ว
อากาศสภาแล้ว
ผมติดรถใครไปได้บ้างเนี่ย
เริ่มละ
รับหน่อยดิ
คือสิบห้านาทีประกาศนี่คือเริ่มเล่นเลยเหรอ
ยี่ห้ายี่ห้าปะเขาบอกยี่ห้า
สิบห้าไม่ใช่หรอ
พี่ต้องเปลี่ยนแท็กเลยนะพี่
สิบห้าพี่อีกสิบห้านาที
แล้วพี่เปลี่ยนแท็กแล้ว
ไม่ไม่
ไม่เขาบอกว่าสิบห้านาทีอะประกาศ cooldown เข้าใจไหมยังไม่ได้เริ่ม
สูตรใช่ไหมต้องใส่สูตรใช่ไหม
เงียบ
ห้านาทีสี่สิบห้านาที
เงียบเงียบ ไปเป็นสูตรทุกคนแล้วก็ทำอะไรเสร็จไปตู้บอลตามนั้น
แข่งกันเดี๋ยวไปถามสภาให้ใหม่
เก่งแล้วมันมันตีแล้วก็ต้องตีเว้ย
ไปถามเลย
สูตรสูตรอะไรอ่ะบอส
ไม่มีสูตรยาวเนี่ยใช่ไหม
ฟังกูก่อนดิไอ้รถ
มีมีมีบอสมีสุดยาวนะ
ไอ้ฟังไอ้เรื่องก่อนดิเรื่องพูดอะไรรถเลยนะ
ไอ้แบ็คที่กูเนี่ยสามคันเนี่ยมีใครมีตังค์บ้างไปแต่งให้หน่อยกูจะไปเซ็ตของให้เพื่อน
แต่เดียวเองไป
ใครใครจะเอาเฟอร์หรือเปล่า
ไม่ถ้างั้นพวกมึงก็ไปยืนรอตู้อ่ะเดี๋ยวกูแต่งเองให้หมดอ่ะ
ตู้ไหนนะพี่เลี้ย
มึงเอารถให้คนอื่นแล้วไปแต่งเลย
ไอ้เลี้ยวเอาเอาเอามาให้กูแสนเดียวเองมาเดี๋ยวกูแต่งเองมาจะได้ไว
สภาเนี่ยอยู่ไหนกัน
ไม่ใส่สูทสั้นนะใส่สูทสั้น
โอเค
เซ็ตของบนใช่ป่ะ
เดี๋ยวดูเลขสูตรให้หน่อย
เซ็ตของเบลบนเซ็ตของเบลบน
ถ้าไปเปลี่ยนแล้วอะ
รวยจัดอยากเล่น
ฮัลโหลที่นี่ไม่มีจีเพื่อนใช่ไหมพี่ คงไม่นี่หรอกมั้งใช่ปะ
มึงมึงโกกันเลยแล้วมึงเก็บหลักฐานไว้เลย
มี แต่มีแค่มันอะมีจีเพื่อนดิพี่ มีจีเพื่อน
ถ้าถ้าผมลากผมขอ
มีมีจีเพื่อนอะมี
มึงถ่ายมึงถ่ายโกมึงถ่ายมึงถ่ายไอ้นี่ไว้ก็ได้ไม่ต้องโกก็ได้ถ่ายเพราะแบบจอไว้อะ
บีเอ็ม
เอสมาเอาเฟอร์มาพี่มา
โอ้ยจะหลุดเดี๋ยวเจ็บโกเล่นห้า
พี่มองผมไม่เห็นใครเลยที่แลนด์
หรอเขาเขาเสนอมาห้าใบเหรอ
เออ
ไป
อะไร
เดิมพันหนึ่งแสน
โคตรตลกเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูดูทรงแล้วแพ้แพ้สตอรี่ดิสหนีออกประเทศอ่ะไม่เล่นละไม่จ่ายตังค์ด้วย
เออกูว่างั้นแหละ
ที่จริงอ่ะมันควรมันควรจะมีมัดจำด้วยไม่งั้นมัน
สี่ทุ่มสามสิบเจ็ดตีได้เลยนะ
ทำไมได้ยินว่าสี่สิบห้านาทีวะ
ใช่พี่หลำจี้มาผมเลย
ห้าสิบห้า
เอาใหม่ ดิเดินเดินหาใหม่ไป
ให้ให้สภาประกาศไปเลย ประกาศไปเลยกูดาว
ประกาศแล้วสี่ทุ่มสามสิบเจ็ดตีได้เลย
โอ้นี่ไงสามสิบเจ็ด
นี่ไงเห็นปะ
ประกาศ cooldown สี่ทุ่มสามสิบเจ็ด
เอ่อใครใครจะเอาเฟอร์ไหมพี่เลสพี่เลสเอาเฟอร์ไหม
ห้าม จุ่มช่อง มึงออกช่องกันให้หมดเลยใครจุ่มช่องอะไรต่างๆอ่ะ บอกไว้ก่อน
ห้าหกเจ็ดหนนเลข
ใครจะมาเอารถอีกไอ้สองคันเนี่ย
ผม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 เดี๋ยวผมไป
สภาสภาเร็ว
โหลหนนได้ยินไหม
มึงกับลุงโฟกถูกไหม
โอเค
เออถ้าใครยัง
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ